สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับเรากลับมาพบกันวันนี้จันทร์ 13 มิถุนายนนะครับทางเพจ Gold Around เว็บไซต์ goaround.com รวมถึง YouTube Gold Around ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแวดวงทองคำมานำเสนอกันนะครับหลังจากที่วันศุกร์เองราคาทองคำได้พุ่งไปแตะที่ระดับ 1,875 นะครับก่อนวกมาปิดแถว 1,871 เช้านี้ก็ขึ้นไปทดสอบแถว 1,880 นะครับแต่ก็ยังผ่านไปไม่ได้แล้วก็ย่อตัวมาแถว 1,860 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทาง ราคาทองคำจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมจะพูดคุยกับทางคุณเบญจมามาอินนะครับแต่ก่อนอื่นต้องมาขอบคุณผู้สนับสนุนการดำเนินงานของเราก่อนนะครับบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยมันจะเป็น YLG Bullion International จำกัดบริษัทวาอินเตอร์โกโกเทรดจำกัดบริษัทออสซิลิจำกัด บริษัท Shining Gold Bullion จำกัดบริษัท Shining Gold Jewelry จำกัดบริษัท TDC Gold จำกัดและก็บริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดนะครับยังไงก็ไปเลือกใช้บริการผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทองคำของบริษัทเหล่านี้ได้นะครับเดี๋ยวเราปักลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมได้พูดคุยกับทางคุณพิพัฒน์วชิรลาภไพฑูรย์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Synergy Commodity Trade จำกัดก็ คุณพิพัฒน์เองก็ได้ให้มุมมองเกี่ยวกับทิศทางราคาทองคำไปแล้วนะครับวันนี้เองผมก็ยังมีอีกหนึ่งมุมมองนะครับ จากทางคุณเบญจมามาอินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับมาดูกันว่า คุณเบญจมาเนี่ยมองยังไงดีนะครับหลังจากที่ราคาทองคำก็ กลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าก็หลายๆคนอย่างที่บอกนะครับว่าก็ต้องให้ผ่าน 1875 ต้องยืนเหนือ 1875 ได้นะครับถึงจะมองว่าทิศทางจะเป็นขาขึ้นที่แข็งแกร่งแล้วก็สัปดาห์นี้เองนะครับมีประชุม FOMC มีการประชุมของธนาคารอังกฤษ แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ต้องให้ติดตามก็จะส่งผลต่อราคาทองคำแน่นอนนะครับเราไปดูว่าคุณเบญจมามีมุมมองเกี่ยวกับทิศทางราคาทองคำยังไงบ้างนะครับสวัสดีคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะคุณนมค่ะ
เมื่อวันศุกร์ก็สนุกสนาน ยกใหญ่ทีเดียวนะครับ CPI พุ่งสูงมาก สัปดาห์นี้มี FOMC มี BOE มองยังไงดีครับทองคำเราควรทำตัวยังไงกับมันดี
มองยากกว่าเดิมอีกค่ะคุณหนุ่มค่ะเพราะว่าวันศุกร์นี่แหละค่ะ
<laughs> ครับ
ทองเนี่ยลงสุดแล้วก็ขึ้นสุดค่ะคุณหนุ่ม
อืม
ลงเพราะว่าตัวเลข CPI อย่างที่คุณหนุ่มบอกก็คือออกมาพุ่งขึ้นเกินคาดแสดงว่าเงินเฟ้อยังไม่พีคนะคะก็เป็นที่มาที่ทำให้ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องต่อให้ตลาดไม่ได้มองว่า
อืม
จะมีน้ำหนักค่อนข้างมากที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ย 75 basis point ซึ่งถือว่าเป็น bigger hike นะคะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งในการประชุมเดือนมิถุนาก็คือวันพุธนี้การประชุมรอบหน้าก็คือกรกฎานะคะรวมถึงการประชุมในเดือนกันยาตลาดก็มองมากขึ้นว่ามีโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย
ครับ อืม
50 basis point นะคะเพราะฉะนั้นการคาดการณ์แบบนี้กดดันทองในช่วงต้นค่ะเพราะว่าหนุนดอลลาร์หนุน
อืม
bond yield ค่ะคุณหนุ่มแต่ชัดเจนนะคะว่า
อืม
ตลาดในอีกมุมนึงเนี่ยเขากังวลเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เฟดเร่งขึ้นดอกเบี้ยค่ะ
ครับ
ชัดเจนแล้วก็ความกังวลเหล่านี้เนี่ยทำให้ทองคำทะยานขึ้นนะคะจาก low แถวๆประมาณ 1,825 ขึ้นมาทำ high เช้านี้ที่บริเวณ 1,879 US dollar ounce เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าการประชุมรอบนี้ซับซ้อนกว่าเดิมอีกค่ะคุณหนุ่ม
ครับ
ผลกระทบเชิงแรกถ้าหากว่าเฟดเนี่ย บอกว่าเขาจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะเดินหน้า hawkish ต่อไปเร่งขึ้นดอกเบี้ยจนกว่าเงินเฟ้อจะลงนะคะถ้าเป็นในโทนนี้ตามปกติแล้วดอลลาร์จะพุ่ง
อืม
bond yield จะพุ่งกดทองใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
แต่รอบนี้อยากให้นักลงทุนทองระวังอีกด้านหนึ่งด้วยถ้าหากว่าตลาดกังวลเรื่องของผลกระทบมากกว่าสิ่งที่เฟดกำลังจะทำนะคะทองคำก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นได้หลังการประชุมเฟดเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าเฟดจะส่งสัญญาณในเชิง hawkish ก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเบนมองว่ารอบนี้ต้องรอหน้างานค่ะคุณหนุ่มเป็นอีกครั้งที่ต้องรอดูว่าถึงเวลาหน้างานตลาดจะมองมุมไหน
ครับ
ตลาดจะมองในมุมผ่านๆก็คือดูแค่ดอลลาร์ bond yield แล้วก็ ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวทองหรือจะมองอีกด้านหนึ่งก็คือข้ามละไม่ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ตามกังวลเรื่องของเศรษฐกิจละก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองค่ะคุณหนุ่ม
ครับ อืม ผมเมื่อวันศุกร์ผมดูเนาะตอนที่ราคามันพุ่งขึ้นเนี่ยมันพุ่งวิ่งคู่กับดอลลาร์มาเลยเนาะ ตอน
ถูกค่ะ
แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยดอลลาร์ขึ้นแต่ทองลงสวนมาเนาะ เมื่อเช้าพยายามขึ้นไปแตะ1870ก่อนมาแล้วก็ดอลลาร์ก็ยังแข็งอยู่แต่ว่าทองก็ถูกเทลงมาแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นการ
ใช่ค่ะ
take profit หรือเปล่านะครับ
เบนมองว่าเทคนิคนะคะ
อ่าฮะ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเบนมองว่าตลาดเอเชียก็คงมาวิ่งตาม logic ปกติแต่ว่าให้น้ำหนักเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่าค่ะคุณหนุ่มเพราะว่า
อืม
ทองพุ่งขึ้นแรงหลาย time frame เนี่ยคือ overbought หรือว่าซื้อมากเกินไปแล้วแล้วก็มี
อืม
RSI bearish divergence ในหลาย time frame ด้วย1ชั่วโมงก็มี4ชั่วโมงก็มีก็ส่งสัญญาณว่าโมเมนตัมทิศทางขาขึ้นเนี่ยแรงซื้อมันเบาลงเพราะฉะนั้นการย่อตัวลงมาเช้านี้ก็ถือว่าในทางเทคนิคถือว่าสมเหตุสมผลนะคะยังไงก็ต้องพักลงมาบ้างถ้าแนวพักใช่ไหมคะเป็นก็วัดเนี่ยค่ะวัดแนวรับทางเทคนิควัดจากชุดที่ขึ้นมาจากโลวันศุกร์เลยค่ะคุณหนุ่ม
อืม ครับ อืมอืม ครับ อืม อืม
เราก็จะได้แนวรับราวๆ 50% ถึง 60.8% ของชุดที่ขึ้นมานะคะแนวรับเขาก็จะประมาณ
อืม
1,852 1,846 ค่ะนั่นคือโซนรับค่ะคุณ
อืม อืม ก็คือยังไปแถวแนว1850เนาะที่ยังเป็นรับจิตวิทยาอยู่
ใช่ถูกต้องค่ะแถวนั้นเนี่ยนอกจากจะเป็นแนวฟิโบแล้วแนวรับจิตวิทยาแล้วเขาก็จะเป็นโซนเส้นค่าเฉลี่ยด้วยค่ะ
อือฮึ
หลายๆเส้นค่าเฉลี่ยก็จะอยู่กระจุกอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะประมาณ 1,840 1,850 ค่ะคุณ
มีสองประเด็นที่ผมสนใจเนาะคือการให้สัมภาษณ์ของเจเน็ตเยเลน ที่ยังเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจยังไม่มีสัญญาณชะลอตัว กับการประกาศตัวเลข BOE ในวันพฤหัส ถ้าอังกฤษยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่เฟดจะทำยังไงครับ
เบนมองว่า BOE ขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆค่ะคุณหนุ่มในการประชุมรอบนี้อีก 25 basis point เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยในฝั่งของอังกฤษก็น่าจะขยับจาก 1 เป็น 1.25 ค่ะ
อืม
แต่อย่าลืมว่าอังกฤษเองเนี่ยเริ่มมีตัวเลขหลายๆตัวที่ส่งสัญญาณการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบนมองว่า
ครับครับ อืมอืม
policy divergence ระหว่างอังกฤษกับตัวสหรัฐก็จะห่างขึ้นมาบ้างนะคะเพราะว่าเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นแรงเศรษฐกิจก็ยังถือว่ามีสัญญาณเล็กๆในการชะลอตัวแต่ก็ยังไม่แย่ตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม
เศรษฐกิจสหรัฐน่าจะรองรับการขึ้นดอกเบี้ยได้ดีกว่าฝั่งอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบนมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ
อืม
BOE ในวันพฤหัสนี้เนี่ยถามว่าจะเอฟเฟกต์กับตลาดทองคำมากน้อยแค่ไหนเบนมองว่าอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นหลักค่ะเพียงแต่ว่า BOE มีแนวโน้มเช่นเดียวกันที่จะขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้แล้วก็ส่งสัญญาณระมัดระวังมากขึ้น
อืม อืมอืม
ในการรับมือกับเงินเฟ้อในระยะถัดไปซึ่งถ้าหากว่าเป็นโทน bullish กว่าเดิมเนี่ยก็มีโอกาสที่ปอนด์ซึ่งตอนนี้ก็อ่อนอยู่แล้วนะคะอาจจะอ่อนค่าลงต่อหนุนดอลลาร์แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันทองได้ในแง่ของ
อืม
currency ค่ะ
แล้วคำสัมภาษณ์ของเจเน็ตเยเลนที่ยังเชื่อว่าสหรัฐยังไม่มีการส่งสัญญาณว่าจะชะลอตัวนี่เป็นการเปิดอ้อมๆครับว่าให้เฟดสามารถขึ้น 0.75 ได้
เบนมองว่าคุณไบเดนหรือแม้แต่กระทั่งคุณเจเน็ตเยเลนก็ชัดเจนนะคะว่า ฝากเอาไว้ในมือเฟดนะคะ
อ่า
คือทำยังไงก็ได้ให้เงินเฟ้อลดลงนะคะ
<laughs> ครับ
คือเป็นประเด็นหลักเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวฝั่ง US เขาก็จะมี midterm election ช่วงปลายปีใช่ไหมคะคือถ้าเงินเฟ้อยังเป็นแบบนี้กดเงินเฟ้อไม่ลงเนี่ยมันว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองด้วยค่ะมัน
ครับครับ อือฮึ
beyond เรื่องของเศรษฐกิจไปนะคะ
โอ้ ครับ
เป็นมองว่าคุณเยเลนเองเนี่ยเขาก็ยอมรับในหลายๆจุดนะคะอย่างน้อยก็ยอมรับมาแล้วว่าเขามองผิดเรื่องของการที่เงินเฟ้อจะเป็นภาวะชั่วคราวใช่ค่ะ
อืม เงินเฟ้อ อือฮึ
รอบนี้ก็เช่นเดียวกันเบนก็มองว่าคุณเจเน็ตเยเลนก็พยายามที่จะเรียกความเชื่อมั่นในสายตานักลงทุนนะคะว่าเศรษฐกิจก็ยังน่าจะ
อืมอืม
soft landing ได้นะคะ
ครับ
ยังไม่ถดถอยนะคะก็เหมือนจะเปิดทางไกลๆให้เฟดดำเนินการดังกล่าวค่ะแต่มันมองว่าความหนักแน่นคือเขาเรียกอะไรคะความน่าเชื่อถือของคุณเยเลนก็เครดิตมันก็จะลดลงเพราะว่าก่อนหน้าก็มองเงินเฟ้อ่
อืม อืมใช
ผิดไปใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไม่แปลกที่รัฐมนตรีคลังของสหรัฐจะออกมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ชาวอเมริกันนะคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยยังดีนะคะซึ่งเบนก็เชื่อนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังดีถ้าเทียบกับส่วนอื่นของโลกเพียงแต่ว่าหลายๆตัวเนี่ยเราต้องดูกันยาวๆค่ะเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแรงแบบนี้สุดท้ายเนี่ยมันก็กระทบกับ
อือฮึ อือฮึ
demand การใช้จ่ายของชาวอเมริกันในที่สุดค่ะคุณหนุ่มเหมือนที่เราเคยคุยกันว่า
อืมอืมอืม
เงินเฟ้อมันมาสองส่วนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุปทานส่วนหนึ่งอุปสงค์ส่วนหนึ่งอุปทานที่ตึงตัวก็ดันเงินเฟ้อแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเงินเฟ้อมันพุ่งขึ้นแรง
ครับครับ
มันก็จะกระทบกับอุปสงค์การใช้จ่ายของชาวอเมริกันในที่สุดค่ะเพราะฉะนั้นก็รอดูค่ะ
อืม แต่ราคาน้ำมันขายปลีกในอเมริกานี่ทำ new high เลยผมว่าตรงนี้มันน่าประเด็นน่าสนใจทีเดียว มันจะต้องดันเงินเฟ้ออีกแน่ๆเลยว่าคุณเบนอย่างนี้
ใช่ค่ะเป็นไปได้ค่ะคือเรื่องแก๊สธรรมชาติเอ่ยราคาน้ำมันเอ่ยเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เงินเฟ้อยังคงพุ่งขึ้นแรงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบนว่าเฟดเองก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อกดให้เงินเฟ้อลงการขึ้นดอกเบี้ย
อืม อืม
75 basis point เนี่ยเบนก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ถ้าหากว่าเขาใช้ยาแรงช่วงมิถุนายนกรกฎาคมแล้วมันไม่เห็นผลค่ะคุณหนุ่ม
อืม หรือว่าไปใช้วิธีการหา supply น้ำมันเข้ามาใหม่เพื่อทำให้ราคาน้ำมันลดลงอย่างนี้ก็อาจจะช่วยเงินเฟ้อได้เหมือนกันถูกปะครับ
อาจจะช่วยได้ค่ะเหมือนคุณไบเดนเองก็ออกมาเบลมนะคะผู้ผลิตน้ำมันผู้ขนส่งน้ำมันในฝั่งสหรัฐก็เป็นที่มาที่ทำให้เงินเฟ้อในสหรัฐพุ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลคุณไบเดนด้วยว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องของราคาพลังงานที่พุ่งขึ้นอย่างไรนอกเหนือจากเฟดที่จะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยค่ะ
อืม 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 อย่างนั้นสุดท้ายขอกรอบเลยครับ การลงทุน YLG มองยังไงดีครับก่อนการลงทุนไอ้ก่อนที่จะไปถึงประชุม FOMC ในคืนวันพุธนี้นักลงทุนควรจะทำอย่างไรดีครับ
บันว่าก่อน FOMC กับ วันที่ FOMC จะประกาศผลการประชุมเราแยกกันอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม
มันมองว่าช่วงนี้ทองคำมีการพักตัวค่ะก่อนจะถึงวันพุธเนี่ยนักทุนก็ยังใช้โอกาสการพักตัวนี้เป็นจุดซื้อนะคะดีดตัวขึ้นไปขายทำกำไรได้แต่เป็นแนะนำว่ากรอบมันจะแคบนะคะเพราะเป็นไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยถือสถานะจำนวนเยอะๆไปรอเฟดเอาวันเดียวเพราะว่ามันมีความเสี่ยงจริงนะคะ
อืม อืมฮึ ครับ
การเคลื่อนไหวของทองคำในวันศุกร์เนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันขึ้นอยู่กับตลาดจริงๆว่าเจ้าเขาจะมองมุมไหนนะคะจะมองในมุมเฟดหรือจะมองในมุมผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนเฟดเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะพักตัวลงมาไม่หลุดโซนแนวรับ1852
อืมอืม ครับ
1846ก็เข้าซื้อได้นะคะเข้าซื้อเป็นแบ่งไม้ไปนะคะคุณหนุ่มแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาค่ะใช้ไฮเดิมเป็นจุดชี้วัดเสมอนะคะ
ครับ อือฮึ
ดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่านไฮเมื่อเช้าที่1879ก็ทยอยขายออกไปลดความเสี่ยงถือต่อถ้าหากว่าผ่าน1879เพราะแสดงว่าชุดพักวันนี้เป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะคะ
อืม อือฮึ
stop loss เสมอค่ะจุด stop loss สุดท้ายก็คือ low ของทองคำในช่วงวันศุกร์1829 1825 หลุดปุ๊บเนี่ยทรงมันจะเสียแล้วค่ะกลายเป็นว่าที่ดีดขึ้นมาอาจจะเป็นการดีดตัวขึ้นของ
อืม830 อือฮึ อืม
upside corrective ชุดใหญ่แล้วก็ลงต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อด้วยความระมัดระวังมากขึ้นแล้วกันนะคะ5246เป็นแนวรับนะคะแล้วก็จุด stop loss 28 29 25นะคะดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่าน79ขายนะคะจริงๆแล้ววัดแนวต้านก่อนถึง79เนี่ยถ้าใครเป็นสายเทคนิคก็ใช้
อืม
Fibo retracement เนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ อือฮึ
วัดจาก high มาถึง low วันนี้นะคะแล้วก็หาจุดขายถ้าหากว่าทองคำเขาดีดไม่ผ่านประมาณFibo retracement ที่ 60-50% ของชุดที่ลงมาล่าสุดค่ะ
แล้วถ้าทะลุ1880ไป ได้ละครับ
ถ้าทะลุ 1880 1879 เช้านี้ใช่ไหมคะต้านถัดไปเป็นมองว่าจะอยู่แถวๆประมาณ
อืม
1,893 ถึงประมาณ 1,909 นะคะประมาณนั้นค่ะ
อือฮึ 1893ถึง1,000เท่าไหร่นะครับ
ใช่
ถึง
1,909 ค่ะ
1,909
ใช่ค่ะ
ยังไม่มองไป1920 1950อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ขอ step by step ค่ะ
มันเร็วไป ไหม <laughs> โอเคโอเค
อาจจะเร็วไปนะคะคือเป็นวัดเป้าในทางเทคนิคนะคะ
อาจจะเร็วไปนะ
ก็คือเรามองชุดที่ขึ้นมาจาก
อืม
1,786 ค่ะคุณหนุ่ม
ครับ
ก็ถ้าวัด Fibo expansion นะคะ
อือฮึ
ในกรณีที่ผ่าน 1883 1879 เนี่ยเขาก็จะมี 1893 นะคะ
อืม
อันนี้เป็น trend line แล้วก็ 1909 1909 เป็น
ครับ
high เดิมด้วย แล้วก็เป็น Fibo expansion ที่
อ่า
100%
อืม
ของชุดที่ขึ้นมาจาก 1,786 ค่ะ
อือฮึเห็นมีคนรอ1920กันเยอะเลยครับ <laughs> ในตลาดตอนนี้ ว่าจะถึงหรือเปล่านะชุดนี้1920อะไรทำนองนี้ก็ต้องรอให้ผ่าน1909ไปก่อนเนาะไฮเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นว่าถ้าผ่าน 1909 อันนี้มีโอกาสนะคะคุณหนุ่ม เพราะว่าการดีดขึ้นในแง่ของเทคนิคมันจะเกิดการยืดขยายค่ะ
อืม
ต้านถัดไปเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ 1919 แล้วก็นู่นเลยค่ะ
อืม
1960 แต่ว่าก็ step by step นะคะทองคำเนี่ย
ครับครับครับ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือชอบแกงนะคะแกงนักลงทุนตลอด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าเล่นสั้นค่ะ พยายามแบ่งไม้ แล้วก็เก็บไม้สั้นๆเนี่ย safe กว่านะคะคือเราอาจจะมองว่าทองคำดีดขึ้นไปเลย
ครับ
มีโอกาสถึง 1,960 แต่ว่าทุกครั้งค่ะทองไม่ว่าเขาจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงเขาไม่ได้เคลื่อนไหวเป็นเส้นตรง
ครับ
มันจะมีจังหวะให้เราเข้าซื้อเสมอนะคะ
อืมอืม
การไล่ซื้อเนี่ยอาจจะต้องมันต้องรับความเสี่ยงได้นะคะแล้วก็ต้องเล่นเร็วเป็นหลักค่ะ
ครับ อืมโอเคแล้วเวลามันทองคำย่อทีนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับโอ้ย่อกันแรงเพื่อไปต่อดูเคสวันศุกร์ได้เลยนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
ย่อลงมานี่คิดว่าหลุด1820ไปแล้วเนาะโอ้โหสุดท้ายดีดกลับไป1875ซะงั้น โอ้ก็สนุกสนาน <laughs> สนุกสนานกันทีเดียว
แรงมากค่ะ
ครับ โอเคตอนนี้เราลงทุนด้วยความระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับคุณเบนช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณเบนครับ
ด้วยความยินดีค่ะคุณหนุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือมุมมองของทางคุณเบญจมามาอินนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับช่วงนี้ราคาทองคำยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะครับ ข่าวสารต่างๆเอง ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ค่อนข้างมากทีเดียวถ้าเกิดยังไงรับความเสี่ยงกันไม่ไหวก็ให้รอให้ภาพมันเคลียร์ๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาปรับแผน ลงทุนกันส่วนคนที่ สายซิ่งนะครับคนที่รับความเสี่ยงได้เยอะๆก็อาจจะลอง นำข้อมูลนำแนวทางของคุณจะมาไปปรับใช้ในการวางแผนในการเทรดกันนะครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารที่ทางเพจโกลาเว็บไซต์ gola.com รวมถึง YouTube โกลานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีประเด็นอะไรสำคัญหรือประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะหยิบยกมานำเสนอในโอกาสต่อไปถ้าเกิดชื่นชอบก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ